สวัสดีท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Seven Two Channel นั่นเองนะผมและวันนี้นะฮะ Seven Channel ก็อยู่กับมังงะเรื่อง Tokyo Revengers กับการวิเคราะห์และสรุปมังงะในตอนที่ 238 นั่นเองเนี่ยผมเท้าความถึงมังงะในตอนก่อนมังงะในตอนก่อนเนี่ยก็ได้พบว่าแก๊งใหม่ของพระเอกเนี่ยมีชื่อแก๊งว่า Thousand Winter และก็แน่นอนนะฮะว่าในตอนนี้เนี่ยประกอบไปด้วย 3 หน่อ คนแรกเลยคือจิฟุยุ คนต่อมาคืออาไคและสุดท้ายเลยคืออินุปี้ในตอนนี้เนี่ยแก๊งใหม่ของพระเอกนั้นมีเสื้อประจำแก๊งแล้วแน่นอนนะฮะว่าคนออกแบบก็คือจิฟุยุ และก็อย่างที่เราเห็นกันในมังงะตอนก่อนว่ามันเป็นเสื้อเชิ้ตนะฮะลายก็แลกิ๊กก๊อกมากเพราะเป็นรูปแมว เมื่ออินุปี้เห็นเช่นนั้นเนี่ยอินุปี้จึงได้ขากน้ำลายถุยใส่ไปทีนึงแล้วก็ได้พูดว่ากูไม่ใส่หรอกไอเวรสุดท้ายตัดมาที่มังงะตอนล่าสุด ในตอนนี้เนี่ย Thousand Winter เนี่ยกำลังประชุมเรื่องสำคัญกันอยู่ และพระเอกเนี่ยก็ได้พูดออกมาว่า ในตอนนี้พวกเรา Thousand Winter น่ะต้องการที่ปรึกษาหรือใครสักคนที่พอจะมีรสนิยมนะเมื่อสิ้นเสียงพระเอกฮักไคกับอินุปี้เนี่ยก็ได้พูดพร้อมกันว่าฉันเห็นด้วย ความเห็นอันนี้ก็น่าจะมาจากการออกแบบของเสื้อจิฟุยุนั่นแหละนะฮะ เนื่องจากว่าในตอนนี้อินุปี้เนี่ยที่ว่าจะไม่ใส่ในตอนนี้ก็ได้ใส่ไปแล้ว และก็แน่นอนว่าในตอนนี้เนี่ยทางอาไคและอินุปี้เนี่ยก็น่าจะคิดว่าเสื้อแม่งโคตรเหย จึงเป็นที่มาของความเห็นที่ตรงกันของสองคนนี้ทำให้ในตอนนี้จิฟุยุเนี่ยถึงกับเออแดกเลยว่าอีหยังกันวะ และจิฟุยุเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาว่า ฉันพอเข้าใจอยู่ที่ว่าแก๊งเราน่ะจะมีที่ปรึกษา แต่ว่านายกำลังสื่ออะไรหรอ ที่ว่าใครสักคนที่มีรสนิยมนะเมื่อสิ้นเสียงจิฟุยุในตอนนี้ฮักไคกับพระเอกเนี่ยถึงกับเหวอเลย นี่นายนะไม่รู้ตัวอีกเหรอ ว่าที่เรากำลังพูดอยู่เนี่ยกำลังพูดถึงเรื่องสไตล์แย่ๆของนายอยู่นั้นเนี่ย แต่ว่านะประโยคนี้ยังคงอยู่ในใจนะครับผมเป็นหมื่นล้านคำไม่ได้พูดออกไปสักคำพูดไปน้องหนาวเสียใจแน่นอน หลังจากพระเอกแกล้งเบลอร์เสร็จพระเอกก็ได้พูดตอบกลับมาว่า ยังไงก็ตามตัวฉันในตอนนี้นะมีความคิดอยู่ ว่าเรานะกำลังตามหาใคร คนที่มีสไตล์ที่ยอดเยี่ยม และเป็นระดับหัวหน้า เมื่อสิ้นคำพูดของพระเอกในตอนนี้ฮักไคเนี่ยถึงกับยิ้มเลย <laughs> อ๋อเหมือนว่านายนะกำลังพูดถึงใครสักคนที่ฉันนะเคารพเขามากอยู่งั้นสินะทาเคมิจิเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปว่า แน่นอนฉันในตอนนี้นะต้องการเขาในการเข้าแก๊งเราไม่ว่ายังไงก็เถอะถึงแม้ว่าเขานะอาจจะยุ่งอยู่ แต่ว่าเขานะต้องช่วยแน่ถ้าเกิดพวกเรานะขอร้อง เมื่อสิ้นคำพูดพระเอกฮักไคเนี่ยก็ได้ยิ้มให้เลย แน่นอนเขาช่วยอยู่แล้ว และจากนั้นทั้ง 4 คนเนี่ยก็เดินทางมาที่อพาร์ตเมนต์หนึ่งเมื่อเดินทางมาถึงเนี่ยพระเอกก็ได้พูดออกมาว่าที่นี่อย่างนั้นเหรอ และใครเนี่ยก็ได้พูดมา ใช่แล้ว และจากนั้นฮักไคเนี่ยก็ได้พูดออกมาว่าทากะจังมาเล่นกันเถอะและกล้าพูดเลยว่าอพาร์ตเมนต์นี้เนี่ยไม่ได้มีคนพักคนเดียวแน่นอนถ้าเกิดใครที่กำลังนอนอยู่เนี่ยกล้าพูดเลยว่าฮักไคแม่งตะโกนปลุกหมดแล้วพระเอกที่ได้ยินเนี่ยจึงได้พูดออกมาว่า คือว่านายเสียงดังสัสๆเลยและใครเนี่ยก็ได้พูดกลับมาเอานะเพราะว่าก่อนหน้านี้ฉันนะก็เรียกเขาอย่างนี้นี่แหละแต่แล้ววินาทีนั้นที่ประตูเนี่ยก็ได้มีคนเปิดได้มีผู้หญิงคนหนึ่งออกมา และจากนั้นเธอเนี่ยก็ได้ทำท่าให้เงียบเสียง ซึ่งมาใครได้เห็นเธอใครเนี่ยก็ได้พูดมาเลยว่ารู้นะ แล้วว่าแต่ทากะจังอยู่ไหนวะเท่าที่ดูในตอนนี้นะฮะเหมือนว่าลูนะเนี่ยจะเป็นน้องสาวของทากะจังเหลือคือน้องสาวของมิซึยะนั่นแหละและลูนะจึงได้ตอบกลับมาว่าตอนนี้พี่น่ะกำลังวิกฤตนิดหน่อยนะคะเมื่อสิ้นคำพูดลูนะทำให้ในตอนนี้ใครกับเบ้เนี่ยซึ่งก็งงเลยฮะ วิกฤตเหรอและเหมือนจากนั้นลูนะเนี่ยก็ได้พูดเรื่องราวให้ฟังตัวของเพศนะฮะจึงก็งงเลยเอ๊ะรางวัลสำหรับนักออกแบบญี่ปุ่นมือใหม่อย่างนั้นเหรอใช่ค่ะเหมือนจะเป็นการแข่งขันกันระหว่างพวกมือใหม่ของนักออกแบบนะคะจริงๆแล้วงานนี้จะจัดขึ้นในอาทิตย์หน้าดังนั้นแล้วในตอนนี้พี่ชายนะก็เลยทำงานอย่างหนักเพื่องานนี้และเพศเนี่ยก็เลยพูดมา ฉันพอเข้าใจและจากนั้นใครเนี่ยก็ได้พูดมาว่าแต่ว่าทากาจังเนี่ยไม่ได้เคยพูดว่าเขาเนี่ยเกลียดพวกเงินหรือว่ารางวัลไม่ใช่เหรอและลูนะเนี่ยก็ได้พูดกลับมาว่าก็ใช่นะคะก่อนหน้านี้เขานะพูดไว้อย่างนั้นแต่ว่าเรื่องที่ได้เกิดกับดาเคนคุงนะพวกพี่นะคงทราบกันอยู่แล้วใช่ไหมคะตั้งแต่เรื่องนั้นที่ได้เกิดขึ้นทำให้ในตอนนี้พี่ชายฉันนะเริ่มในการกักขังตัวเองเขานะหมกมุ่นใช้เวลาในการออกแบบและแม้แต่ข้าวพี่ชายนะก็ยังไม่ออกมากินตอนนี้มานะนะก็กลัวเหมือนกันผมคิดว่ามานะน่าจะเป็นชื่อของน้องคนกลางนะฮะก็จะเป็นมิซึยะมานะแล้วก็จะเป็นลูนะอันนี้เป็นการสันนิษฐานนะและจากนั้นเพเนี่ยก็ได้พูดกลับมาว่า ลูนะจังงั้นให้ฉันน่ะพบเจอกับมิซึยะคุงได้หรือเปล่าและจากนั้นภาพของมังงะก็ตัดมาที่มิซึยะมิซึยะในตอนนี้เนี่ยกำลังออกแบบอะไรสักอย่างอยู่และเหมือนเขาในตอนนี้เนี่ยก็เริ่มไม่พอใจกับการออกแบบชิ้นนี้ตัวเขาเนี่ยจึงได้ขย้ำกระดาษแล้วก็ได้ปาทิ้งแต่ว่ากระดาษนั้นเนี่ยได้ถูกหัวลูนะลูนะเนี่ยก็ได้ร้องโอ๊ยมิซึยะเนี่ยจึงได้หันไปตามเสียงนี่เธอลูนะทำให้วินาทีนั้นพระเอกเนี่ยก็ได้พบเจอกับมิซึยะ มิซึยะคุงและมิซึยะเนี่ยก็ได้พูดกลับมาทาเคมิจิสังเกตจากตรงนี้นะคือมิซึยะเนี่ยพูดออกมาว่าทาเคมิจิคือไม่ได้พูดออกมาว่าทาเคมิจิอ่ะแต่พูดออกมาว่าทาเคมิจิอะไรอย่างนี้นะฮะก็เหมือนมิซึยะนะยังคงเรียกทาเคมิจิชื่อเดิมนะฮะเป็นชื่อที่ไมกี้เคยเรียกและจากนั้นมิซึยะกับพระเอกเนี่ยก็ได้นั่งคุยกันระหว่างที่เขาสองคนเนี่ยกำลังคุยกันอยู่แล้วก็จะพบว่าตอนนี้ฮะไคอินุปี้แล้วก็จิฟุยุเนี่ยกำลังฟังทั้งสองคนเนี่ยคุยกันอยู่ฮะไคเนี่ยก็ได้พูดออกมาว่าทากะจังน้ำหนักลดมากเชียวจิฟุยุเนี่ยจึงได้พูดมาว่าการสูญเสียดาเคนน่ะคงส่งผลกับเขายังไงซะการสูญเสียดาเคนเนี่ยก็มีผลต่อมิซึยะแน่นอนคุณอย่าลืมนะฮะว่ามิซึยะกับดาเคนเนี่ยเขาทั้งคู่เนี่ยคือมังกรคู่แต่ว่าในตอนนี้มังกรคู่นะฮะจะไม่มีอีกต่อไปแล้วเป็นใครก็คงเสียใจนั่นแหละและมิซึยะเนี่ยก็ได้ถามกับพระเอกไปว่าทำไมนายนะถึงได้มาที่นี่ตัวของพระเอกเนี่ยก็ได้พูดกลับมาว่ามิซึยะคุง ฉันนะจะสู้กับไมกี้แต่เหมือนคำพูดพระเอกเนี่ยจะไม่ได้เป็นการปลุกใจอะไรในตัวของมิซึยะเลยและพระเอกเนี่ยก็ได้พูดต่อว่านั่นคือเหตุผลที่ว่าฉันน่ะทำไมต้องสร้างแก๊งของตัวเองในตอนนี้และก็ดังนั้นฉันในตอนนี้น่ะกำลังคิดอยู่เรื่องของนายนะแต่แล้วมิซึยะเนี่ยก็ได้พูดแทรกมาฉันน่ะอยากจะเจอเขาจังเมื่อพูดจบสีหน้าของมิซึยะเนี่ยก็ได้เศร้าใช่แล้วนะฮะได้มีการ flashback ย้อนความกลับไปในสมัยที่มิซึยะกับดาเคนอยู่ด้วยกันณวันนั้นหิมะตกมิซึยะเนี่ยก็ได้พูดออกมาว่าหิมะกำลังตกล่ะไม่ได้เจอกันนานเลยนะดาเคนดาเคนเนี่ยก็ได้พูดกลับมาว่าแล้วนายน่ะสบายดีนะมิซึยะวันนี้อากาศหนาวแน่หิมะแลตกหนักแฮะแล้วว่าแต่ว่านายนะมิซึยะเรื่องแฟชั่นเป็นยังไงบ้างมิซึยะเนี่ยก็เลยพูดกลับไปว่าก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะแล้วว่าแต่ว่าร้านมอไซค์นายล่ะเป็นไงบ้างดาเคนเนี่ยก็เลยพูดกลับไปว่ามันก็ไม่ค่อยสร้างกำไรมากเท่าไหร่หรอกแต่ว่าฉันกับอินุปี้เนี่ยก็ทำอย่างดีที่สุดนั่นแหละและจิฟุยุเนี่ยก็ได้พูดกลับมา เดาว่าเราทั้งคู่น่ะคงลำบากไม่น่าต่างกันหรอก และดาเคนเนี่ยก็ได้พูดต่อว่ามิตสึยะมิตสึยะเนี่ยก็ได้พูดกลับมาฮะแล้วทำไมต้องเรียกชื่อฉันเสียงดังด้วยล่ะ นายน่ะชินกับการใช้ชีวิตแบบนี้ ชีวิตที่มีแก๊งโตมันแล้วหรือยัง เหมือนตอนนี้มิตสึยะเนี่ยจะอึ้งไปเล็กน้อย เอ๊ะ และดาเคนเนี่ยก็ได้พูดต่อว่า เพราะว่าฉันน่ะไม่ชินสักทีนะสิ เหมือนว่าฉันน่ะจะ move on จากโตมันไม่ได้แฮะ และนั่นน่ะคือเหตุผลที่ฉันน่ะจะกลับไปมีชีวิตแบบนักเลงอีกครั้ง มิตสึยะเนี่ยก็เลยพูดกลับมาว่าดาเคน และดาเคนเนี่ยก็เลยพูดต่อว่าฉันน่ะจะติดตามไมกี้ต่อ แต่ว่านายนะต้องเป็นดีไซเนอร์ที่ดีให้ได้นะ โอเค เมื่อสิ้นสุดการ flashback เหมือนพระเอกเนี่ยจะได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้ว และพระเอกเนี่ยก็ได้เช็ดน้ำตา เหมือนเขาในตอนนี้เนี่ยค่อนข้างอินเรื่องของมิตสึยะกับดาเคนมาก และพระเอกเนี่ยก็ได้คิดในใจว่าเพราะงั้นแล้วสัญญานั่นของมิตสึยะกับดาเคนตัวเขานะยังคงรักษาสัญญา มิตสึยะในตอนนี้นะยังคงใฝ่ฝันจะกลายเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ และจากนั้นฮะไคจิฟุยุอินุปี้เนี่ยก็เดินมาหาพระเอก และพระเอกเนี่ยก็ได้พูดออกมาว่า พวกนายมิตสึยะน่ะจะไม่เข้าร่วมแก๊งเรา พวกเราเน่ะมา support ความฝันเขากันเถอะ และหลังจากนั้น 1 สัปดาห์ก็ถึงงานที่ได้มีการกล่าวถึง นั่นก็คืองานแฟชั่นดีไซเนอร์สำหรับญี่ปุ่นมือใหม่ และในตอนนี้แก๊ง Thousand Winter เนี่ยก็ได้มาให้กำลังใจมิตสึยะที่งานด้วย และแล้วมังงะเรื่อง Tokyo Revengers ตอนที่ 238 ก็ได้จบลงไป แหมจบแบบนี้นะฮะ ตัดเศร้าเลยเนี่ยผม จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าหลายคนเนี่ยคงคิดว่าแก๊งเดิมนะฮะน่าจะกลับมาอยู่แล้ว สุดท้ายเนี่ยก็เหมือนมิตสึยะนะฮะค่อนข้างจะทำตามความฝันและดาเคนเนี่ยก็สนับสนุนความฝันนั้นมาก จึงได้บอกไปว่าโอเคงั้นฉันติดตามไมกี้ส่วนนายทำตามความฝันซะ เอาจริงแล้วคำพูดนี้เนี่ยมันเป็นคำพูดที่เพื่อนอ่ะควรพูดกันอยู่แล้วนะฮะไม่ใช่แบบเอ้ยเฮียไม่เอาดิวะไอ้ศาสตร์อยู่กับกูดิอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะฮะเพื่อนที่ดีนะฮะควรสนับสนุนกันและกันนะฮะไม่ใช่แบบจะยื้อให้อยู่กับกูให้ได้มันก็ไม่ใช่อย่างนั้น และมิตสึยะในตอนนี้เนี่ยค่อนข้างหมกมุ่นมากดังนั้นแล้วเนี่ยการจะเข้าแก๊งของเขาเนี่ยมันก็เหมือนกับการเอาเวลาเนี่ยมาอยู่กับแก๊งไงเขาจะไม่ได้ใช้เวลาในการออกแบบการเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์แต่ผมคิดว่านะฮะเสื้อใหม่เนี่ยคนออกแบบก็น่าจะเป็นมิตสึยะนะฮะคิดถึงคนอื่นไม่ออกแล้วอาจจะไม่ได้เข้าร่วมแก๊งนะฮะแต่อาจจะออกแบบให้อะไรอย่างนี้ ไม่งั้นแล้วเนี่ยผมไม่น่านึกถึงคนอื่นออกแล้วนะว่าใครเนี่ยจะเป็นคนออกแบบเฮ้ยแล้วรอดูมังงะในตอนหน้าดีกว่านะฮะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันครับ ใครชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และตอนหน้านะฮะเรามาเชียร์มิตสึยะกันในผมกับความฝันเขา บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ